สำหรับเคส ปัญหาที่เกิดขึ้นนะมีคนขอกันเข้ามานะครับในช่องของผมนะครับว่า มีคลิปเต็มเกี่ยวกับ ปัญหารถ คันนี้ไหมพี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับช่างปัญหามันเกิดขึ้นยังไงนะช่าง
รถ 60,000 กิโลพี่
60,000 กิโล
ลูกค้าแจ้งว่าขี่ไป ประมาณ120
วิ่ง120
ใช่เกียร์4ล็อกล้อไม่หมุน
โอ้โหแล้ว ไม่
ยางเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่สึกแบบต้องเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อันตรายนะเนี่ย
อันตรายนี่ ลายติดกันเนี่ย
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ละลายทั้งตรงเนี้ย
ใช่
ตัวอื่นนี่หมุนหมด
หมุนอิสระทุกตัว
แต่ตัวนี้ติด
ครับ
มันก็เลยทำให้ล้อล็อก สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างสบายดีกันหรือเปล่าครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับเพราะ มีภารกิจหน้าที่เกี่ยวกับการทำงานด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
ต้องทำเรื่องอื่น
ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้
ได้ ทำไม
เรามีโอกาสที่ดีนะครับได้มาดูช่างพจน์นะครับในการประกอบรถ SR นะครับซึ่งเป็นปัญหา ถือว่าเป็นเคสแรกเลยนะครับที่เกิดปัญหานี้นะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามช่างพจน์นะครับถึงวิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็มีรถอีกหลายคันนะครับที่ยังรอการที่จะ modify ปรับโฉมใหม่นะครับลูกค้ารอเต็มเลย ให้ดูรถนะครับจอดเต็มเลยนะสำหรับพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ คุณไม่ต้องแบบ อะไรมากมายนะครับหมายความว่าครบวงจรเกี่ยวกับ SR นะครับใครสนใจที่อยากจะเอารถมาทำนะครับ ซึ่งคุณไม่มีรถคุณอยากได้รถพจน์มอเตอร์ช็อป
เอาคอนอะไรไปหมดเลยเนี่ย
จบที่เดียวนะครับรับประกอบรถนะครับรับ ทำสีรถทำทุกอย่างครบวงจรเกี่ยวกับ SR นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ในคลิปด้วยนะ สำหรับเคส ปัญหาที่เกิดขึ้นนะมีคนขอกันเข้ามานะครับในช่องของผมนะครับว่า มีคลิปเต็มเกี่ยวกับ ปัญหารถ คันนี้ไหมพี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับช่างพจน์นะครับ นะถึงการทำรถคันนี้เป็นเคสแรกนะครับช่างพจน์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับผม
ครับ ครับพี่
มีรถ คันหนึ่งใช่ไหมพจน์
ใช่ครับ
เป็นรถ
เป็น SR ปี FI
ปี 2014
SR ครับ SR400 ปี2014
สีขาวที่เป็นรถที่นำมาขายเป็น
เป็นรถมือสอง
รถมือสอง
ครับ
นะครับปัญหามันเกิดขึ้นยังไงนะช่าง
รถ 60,000 กิโลพี่
60,000 กิโล
ลูกค้าแจ้งว่าขี่ไป ประมาณ120
วิ่ง120
ใช่เกียร์4ล็อกล้อไม่หมุน
โอ้โหแล้วไม่
ยางเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่สึกแบบต้องเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อันตรายนะเนี่ย
อันตรายพี่
ก็คือล็อกปุ๊บลากล้อเลย
ใช่
120อะนะ
ครับ
ยางนี่สึกเลย คิดดูว่ามันแรงแค่ไหน
<laughs> นี่เราเปิดดู
แล้วปัญหาที่เราพบ
มัน เจอเป็นเกียร์สี่มันเฟืองเกียร์มันไหม้ละลายติดกับแกนพี่ทำให้ หาเกียร์ว่างไม่ได้
คือแกนตัวหนึ่งคือล็อกเลย
ครับ ล็อกเลยล็อกต้องเปลี่ยนทั้งชุดเกียร์เลย
นะ ครับเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับว่าแกนตัวไหนนะ
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้อยู่นะครับเดี๋ยวดูภาพตรงนั้นนะครับ
ครับพี่ ครับ
ก็ทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยน
แก้ไข เปลี่ยนเกียร์ยกชุดเลย
ยกชุดเลยซึ่งมันมีอยู่2 แกน
ครับพี่ ใช่ใช่พี่
คือเปลี่ยนออกมาเลย
แกนเกียร์กระปุกเกียร์3อย่างครับ
นะครับ ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับช่าง
ผมว่าน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องขาดนะพี่
อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องขาด
แต่ว่าผมเปิดมามันไม่มีน้ำมันเครื่องเลย แต่ลูกค้าแจ้งว่าเอาไปเข้าศูนย์แล้วที่ศูนย์ไอ้สกลนคร เราก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนหน้านี้ไหม
เขาเพิ่งเติมขึ้นเข้ามานะ
<laughs> ว่าปกติถ้ารถมีน้ำมันเครื่องไม่น่าจะเกิดได้พี่เพราะเราก็ขี่กันมาเป็น10 ปีมั้ง
นั่นน่ะดิ
ไม่เจอเกียร์ล็อกสักที
ปัญหาเคสเกียร์ล็อกแบบนี้เราไม่เคยเจอนะ
ใช่
ถือว่าเป็นปัญหาเคสแรกนะครับที่เกิดขึ้นนะ
ใช่ ครับ
ก็ช่างก็มาดูนะครับก็ทำการแก้ไขก็คือเปลี่ยนเฟืองเกียร์ยกชุดเลย
ครับ ใช่
ทั้ง2ตัวนะครับตามภาพที่จะขึ้นให้ดูนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ช่างเขาก็มาเอาเลย
มาเอาไปเลย
คนมาทำจากที่ไหนนะครับ
มาจากสกลนครพี่
จากสกลนคร
ครับ มาไกลอยู่นะ
คิดดูแล้วกันมาไกลเลยนะสกลนครถือว่า
เห็นว่า
หลายเจ้าเหมือนกันนะที่
เขาประเมินที่ศูนย์บอก30,000 กว่าบาท ก็เลยไปมาเข้า YouTube ดูว่าปัญ้หาเกียร์ล็อกเงี้ยมันจะซ่อมยังไงอะไรเงี้ย
โอ แบบนี้มีร้านไหน
ทีนี้มาเจอช่องของเรา
พอดีเขาไปเจอ การรีวิวของ
ก็เลย
ช่องของเรานะครับเกี่ยวกับช่างพจน์นะที่บอกว่า
ครับ ก็เลยมาตาม
SR ครบวงจรนะครับถ้าเอาไปซ่อมที่ศูนย์เนี่ยศูนย์เขาประเมินไว้แล้ว 30,000 นะครับพอมาเจอช่างพจน์นะก็
จบไป
จบไปราคาประมาณเท่าไหร่
8,000 กว่าบาท 9,000
8,000 เกือบ 9,000 บาท
เขาก็เลยขอเพิ่มเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนหมดไป10,000 กว่าบาทพี่
คือตังเขาพอ
ครับ
<laughs> ก็เลยเพิ่มยาง
ได้เพิ่มยางใหม่อีกหนึ่งครับ
โอ้สุดยอดแล้วเดี๋ยวนี้ช่าง มีรถคันไหนที่ทำ อยู่บ้างครับเนี่ย ต้องเก็บงานส่งลูกค้าไหม
ก็เหลือคันนี้พี่อยู่ระยอง อยู่บ้านฉาง
เป็นคาเฟ่
ครับแล้วก็อันนี้อยู่ชลบุรี
ครับชลบุรี
ครับ
โอ้โห
สองไอ้คันนี้อยู่ตลาดเซฟวันบ้านเรา
ตลาดเซฟวันอีก คือตอนนี้รอเพียบอะรถ
ใช่อยู่อันนู้นอยู่อยุธยา
นะครับ
อยู่ใต้ต้นไม้ครับ
ตรงโน้นก็อยุธยา
ครับ
ก็ใครก็ ขอให้ตามคิวนะครับ <laughs> ขอให้เข้าใจช่างด้วยนะ ช่างที่นี่ทำแบบเต็มที่นะครับสมบูรณ์แบบนะครับ
คันนี้มาจากหนองกี่มานั่งรอเนี่ย
ครบวงจร มานั่งรอเลย
ใช่
นะก็ บางทีเราก็ล็อกคิวเอาไว้อยากจะทำให้มันแบบตามคิวให้ลูกค้าอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
มันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดนะครับรอตามคิวนะใครที่สนใจนะครับก็ ทำเกี่ยวกับ SR ครบวงจรนะครับติดต่อมาที่พจน์มอเตอร์ช็อปได้เลยนะครับเดี๋ยวพจน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้กับ เพื่อนๆเราหน่อยเลย
ครับ เบอร์ผม 0807314544 ครับ
ครับ
ช่างพจน์ครับ
ใครที่สนใจนะครับเบอร์นี้นะผมขอเน้นย้ำนะคุยกับช่าง โดยตรงเลยจะดีกว่านะครับ คุณจะได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ การทำว่าจะคุณต้องการอะไรก็คือดีลกับทางช่าง แล้วคุณก็จะได้ ข้อมูลเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับความต้องการของคุณได้อย่างครบ ถ้วนและก็สมบูรณ์แบบแล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีข้อมูลมาบอกเล่าเพียงเท่านี้นะครับ
ออกเลย
เดี๋ยวรถคันอื่นเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เผื่อมีคุณแบบ ต้องการรถในสไตล์นี้นะ เราก็จะมารีวิวให้ดูกันอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเพราะเรากลับคืนมาแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่าง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไหนตัวไหนละลาย
เอา นี่ ลายติดกันเนี่ย
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ละลายข้างตรงเนี้ย
ใช่
ตัวอื่นนี่หมุนหมด
มูลอิสระทุกตัว
แต่ตัวนี้ติด
ครับ
มันก็เลยทำให้ล้อล็อก
ได้ 1 2 3 4 5
ครับสำหรับปัญหารถ SR ปี 2014 เนาะ
เกียร์ห้ามั้ง
เขาขี่ไปได้ดีแบบล้อล็อกกึกขึ้นมาเลย
ใช่ ประมาณ120พี่ ล้อล็อก
วิ่ง 120 ด้วย
ใช่
ล้อล็อกโอ้โหดีไหมนี่นะ
ยางเสียเลย
แล้วปัญหาก็คือ
นิ้วไหม้ดำปีเลยพี่
อันนี้ก็คือตัวเฟืองเกียร์นะครับผม เป็นเกียร์หนึ่งนะเพราะที่มัน
เกียร์สี่เอ้ยเกียร์ห้า
เกียร์ห้าใช่ไหม
ก็เลยมาเจอช่องขี่เที่ยว
ก็คือดูรีวิวจากช่องดีเที่ยวก็เลยมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการทำรถ
ว่ามี ร้านใช่มีใช่
SR
ครับก็เลยโทรมา
ก็เลยโทรมาปรึกษาช่างนะครับที่ว่า
ครับ แล้วก็ขอ ทางมาแล้วก็มาเลย
จากสกลนครครับ
ใช่
ล้อล็อก
นี่จะเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยจะรัน
แล้วเขาจะมาเอาวันไหนเนี่ย
เขายังไม่รีบนะแต่ว่า
ยังไม่รีบ
ทำเสร็จถ้าเครื่องเสร็จแล้วเขาจะให้ทำอย่างอื่นเพิ่มขัดเงา
อ๋อ
ทำอะไร
เก็บงานเก็บสีเก็บอะไรด้วย
ครับใช่ ถ้างบไม่เยอะ ไปถึงศูนย์แล้ว
เรารอคุยกันว่างั้นอะ
ครับ
รอคุยกันก่อน นะครับ2014 คันนี้นะครับผม